สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาแล้วกับคลิปการเล่น Final Fantasy 16 ของเรา อันนี้ช่วงนี้ล่าบอสอยู่นะคะก็เดินล่าบอส ตอนแรกหาตัวนี้ไม่เจอ เหมือนกับต้องทำ quest อันนึงให้ผ่านก่อนแล้วถึงจะ quest อันนี้ถึงจะขึ้น น้องก็มีหน้าเป็นเหมือนกระทิง แต่ว่าดุมาก มีหางด้วยเหมือนมังกร มีเขาโคตรเท่ อันนี้เราเดินมาเจอบอส แล้วก็มาตามหาชิ้นส่วนของบอสอยู่แล้วนะคะ Behemoth King โอเคไป สู้ rank S นะคะทุกคน ก็ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ดาบที่ดีที่สุดก็พยายามสะสมดาบกำลังทำดาบทองอีกเล่มหนึ่งก็เลยมาเก็บทองนะแต่ต้องใช้ดาบทองหลายเล่มมากถึงจะไปทำดาบแดงได้ ไปลุย เอ้ยโอ้โหโดนไปก่อนแล้วครับ ยิงเข้าไปดิ อัดเข้าไปดิ เอานี่ก็มาดิครับ เอ้ยหลบได้ มาก็มาอึบอึบเอ้ยน้องยกขาข้าง เอ้ยเหมือนอะไรเลยอ่ะ เหมือนอะไรเลยอ่ะ เหมือนน้องหมาแถวบ้านเลยอ่ะ โอเคไปน้องวัว ดุดันไม่เกรงใจใคร เอาอีกนิด อีกนิด ปึ้ง ไหวอยู่ ไหวอยู่ อันนี้ธาตุมืดนะคะ โคตรเท่ดาบธาตุมืดของเรา สบาย สบาย อัดไปเลย4แล้ว อัดไปเลย5แล้ว เอาเลย จัดหน่อย มา ปริง เลือดลดไปนิดเดียวเองอ่ะ โอ้แต่เราจะตายแล้ว โอ้ยเกือบตายหลอดเกือบดำ ยาหมด ยาเล็กหมดแล้ว เกือบตาย ดีนะมือไว นิ้วดี ใช้ได้อยู่ <laughs> นิ้วดีมีชัยไปกว่าครึ่ง มาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ <laughs> ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ไหวอยู่ ไหวอยู่ เออ นี่ ฟันเข้าไปที เลือดเราลดไปครึ่งหลอดแล้ว ไม่เป็นไรเหลือ5อีก2ขวด ไหวอยู่ น้องชาบสายฟ้า สายฟ้าพุ่งชนหลบได้ครับ ไหว ไหว เออ มาเด้ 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 อุ้ย เอาเด้ นี่ ล้มแล้ว ล้มแล้ว อัดเต็มไม่เกรงใจใคร <laughs> อัดหน่อย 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 นี่ น้องล้ม น้องล้ม ตีไปได้ติดเดียวเองอะเอ้ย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 หน่อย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  เออ ฟื้นแล้ว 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 หน่อยหน่อยหน่อย เออ เฮ้ย ยังไม่ฟื้นเหรอ ได้อยู่ น้องวัว น้องวัวกล้ามล่ำ น้องก็มีชิ้นส่วนที่เราต้องการอยู่นะ อุ๊ย อะไรอะ ท่าโคตรโห อภิมหาลังการ คอมพี่กระตุกแล้วน้อง <chuckles> คอมกระตุกแล้ว ไม่ไหวแล้ว เอ้ย ท่านายมันโกงจังอะเพื่อน อาร์มาเกดอนท่านายมันโกงจังอะเพื่อนโอ้โห เรียกอุกกาบาตตกลงมามีสายฟ้าตกลงมาด้วย เท่จริง เออ โดนไปอีก ครึ่งหลอดแล้ว มาตบซ้ายโอ้โหโดนเต็มๆ เออ ไหวอยู่ไหวอยู่ก็มาดิครับก็มาดิครับโดนชนเข้าไป กดเลือดเลย สวนกดเลือดสวนกับน้อง นี่แน่ นี่แน่ ไม่นี่แน่ชอบท่าน้ำแข็งอะ นี่แน่ เอ้ยเจอน้องทุบแต่ไม่เป็นไรเราไงพลังโอดินไงเพื่อน <laughs> นี่โคตรเท่ อุ้ยน้องหางตกอาหางตก มือมาอีกแล้วรับทุกดอกเก็บทุกเม็ด นี่ เราจะไปเล่น world ใหม่ก็ต่อเมื่อเรา เล่น world ใหม่เลเวลที่100ใช่ไหมคะก็ต่อเมื่อเราเก็บดาบครบแหละเราถึงจะอัปเกรดไปเล่นนะตอนนี้ก็ยังต้องเก็บดาบก่อนเก็บชิ้นส่วนทำดาบทำของก่อนเพื่อที่จะแบบว่าฟาร์มของไปสู้ในเวลที่เยอะขึ้นตอนนี้อย่างที่เห็นว่าเลเวลเราจะอยู่ที่ประมาณ64 เอ้ย46แต่ไม่เกิน50ใช่ไหมแต่เวลใหม่มันจะขึ้นไปที่100นะเวลใหม่ ไหวอยู่ไหวอยู่ฟินิกซ์เอาหน่อย โอ้ฟินิกซ์ฉีด น้ำ ไหวอยู่ครับไหวอยู่ครับพี่ชายไม่ต้องมากลัวนะ นิดนึงนิดนึง เหลือยาหลอดสุดท้ายล่ะน้องเหลืออีกประมาณ 40% น่าจะเอาลงได้ นี่เจออันตีของพี่เข้าไปน้อง โอ้ท่ามันอลังการมากเล่นในคอมนี่น่าจะกระตุกนะ ไม่น่ารอด เอฟเฟกต์เยอะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเรียกพลังแล้วเรียกพลังแล้วเรียกพลังแล้ว ดูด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 กระบาดดูดกระบาด นี่ดูดกระบาดมาคอมพี่แรงแล้วน้อง <laughs> คอมพี่แฮงแล้วน้อง เอื้อ อู้ เอื้อเอาหลอดเลือดจะแตกแล้ว ค่าใหญ่เกินพี่ชายหลอดสุดท้ายนะใช้แล้วอุ้ยอุกกาบาตยักษ์หลบได้ มาดิก็มาดิครับพี่วัว Behemoth มา เอื้อ หลบได้ครับ นี่เอื้อสายฟ้าสายฟ้า หลายพลังจังอะระวังสู้แล้วออกจากแดนด้วยนะออกจากแดนแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าเลือดมันจะรีกลับเข้ามา ถ้าเดินไกลไปเลือดมันจะรีเลย เราต้องตีใหม่หมดเลย เอื้อ ทุบไปครึ่งหลอดเอื้อ โอ้โหจะตายแล้วเราน่ะ เอื้อ ต้องใช้ยาอภิมหาโคตรโกงหลอดสุดท้าย นี่โอ้โดนตก ล้มแล้ว ใกล้ได้ของแล้ว จุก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  <laughs> นี่แน่ ล้มอยู่ล้มอยู่ล้มอยู่ฟีนิกซ์เอาหน่อยฟีนิกซ์เอาหน่อย เออ 65,000ไหวอยู่ น่าจะสู้จบด้วยยาหลอดนี้แหละโอ้ชาใหญ่ไหมแล้ว เอื้อหลบอุกกาบาตก็ลำบากพอแล้ว นี่อ๋อชอบชอบชอบ อย่าอยู่ เอื้อชนเข้ามาหนึ่งที นี่แน่เอื้อหลบได้ เราไปจบเรื่องนี้กันเถอะพี่บอส rank S ก็จะให้ของที่ดีกว่า rank ทั่วไปนะอย่างของทองเงี้ยต้องมาเก็บที่ rank S แหละบางอย่าง มา ตึ๊บ น่าจะ drop เป็นโอลินะคิดว่าอ่ะโอลิจริงโอลิทอง ได้โอลิทองแล้วเดี๋ยวเตรียมทำของกันดีกว่านะบ๊ายบายนะ บ๊ายบายนะพี่ชายขอบคุณมากครับไปแล้วทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับทุกคน